ลูกคอกเต็ม ไปแล้ว ไปแล้ว กึ๊บ กึ๊บ โอ้โห ผ่านได้ไง <laughs> เอ๊ะ มันน่าจะกัดเนาะ โอ้โห ตีต่อ ตีต่อ อย่าท้อ หมายนาน้ำท่วม พนัสนิคม อื้อหือ อ๋อ ไอ้เหี้ย <laughs> นึกว่าคนดี ไอ้เหี้ย บ้านี่หว่า
มันออกมาจากบ้าน